สวัสดีนะ วันนี้อยู่กับพี่หมอกนะ ชื่อในเกม Mini World ก็หมอกหกห้าเก้า เล่น Mini World นานแค่ไหนแล้ว น่าจะสองปีเศษแล้วนะ จริงๆ Mini World เปิดมาก่อนหน้านี้แล้วอะสองปี แล้วเราก็เพิ่งเข้ามาเล่น มีน้องแนะนำให้รู้จักเล่นน่ะ ก็เลยเล่นดู ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังเล่นอยู่ ชอบอะไรใน Mini World ก็การสร้าง map นั่นแหละ จริงๆอะตั้งแต่เล่นมาเล่นแต่สร้าง map เลยนะ ตอนที่เข้ามาเล่นในตอนแรกเนี่ยก็เล่นผจญภัยนั่นแหละ มีน้องชวนใช่ป่ะ เล่นไปเล่นมา เอ้ยไม่ชอบอ่ะ เพราะว่าเรามันกากมันตายง่ายเหลือเกิน <laughs> เราก็เลยแบบว่าเออสร้างแบบเอา เออมันก็ออกมาดีนะ แนะนำนะก็ map กระโดดยากสอง สาม สี่ มันยากอะ ยากจนมีคนมาคอมเมนต์ว่า เอ้ย มันยากไปไหม เออข้อดีของการสร้างแบบ Mini World นะ ก็ใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะ แล้วก็มีการสร้างรายได้ด้วยนะ ในการสร้าง map อะสร้าง map สร้างรายได้ แต่ว่าต้องเป็นนักพัฒนาก่อนนะ การเป็นนักพัฒนานั้นก็ไม่ได้ยากเลย แนะนำว่าให้ทักไปหาเพจนะ Mini World Creator Thailand เขาก็จะมีวิธีแนะนำให้เราว่าไปสมัครยังไง แน่นอนว่าการเป็นนักพัฒนานั้นมีอะไรอีกมากมายที่จะทำให้เรานั้นสร้างรายได้ พอเป็นนักพัฒนาแล้วนะก็จะสามารถสร้างไอเทมเอาไปขายในตลาดทรัพยากรได้นะ แล้วก็จะได้ใส่ ad โฆษณาลงไปในเอ่อ map ของเรา เมื่อมีผู้เล่นเข้ามาดูชมโฆษณาพวกนี้เราก็จะได้รายได้ไปด้วย แน่นอนว่าระยะทางของการได้เงินมามันอาจจะไกลไปนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราบอกว่าทำทิ้งไว้อะไรเงี้ย ในอนาคตเราก็เอาเงินตรงนี้มาใช้ประโยชน์ได้
มินิเวิลด์ เกม Sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย